สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรกสิพามากินเด้อค่ะข้าวต้มปลาแซลมอนค่ะ เบิ่ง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 สภาพน่ากิน อากาศตอนนี้บ่ทันถึงเวลาร้อนเด้อค่ะ ถึงสิเป็นหน้าใบไม้ผลิแต่ว่าหิมะยังอยู่เต็มอยู่เลยค่ะ เป็นเกลื่อนกลาดทั่วไปค่ะ แต่ว่าแสงแดดก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ สว่างจนฮอดหนึ่งทุ่มเด้อค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้จัดเลยค่ะ เบิ่ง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  ตื่นขึ้นมาได้กิน ต้มข้าวใส่ปลาแซลมอน โอ้ สุดยอด สุดยอดบ่อยากจะเว้าค่ะ อาการก็คือจั่งเจ็บคอนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าแพ้เกสรดอกไม้ค่ะ ดังนั้นหยุดทั้งทีได้กินข้าวต้มปลาแซลมอน โอ้ สวรรค์สวรรค์ อืม นี่แหละค่ะ เมนูโปรดของเพชรอีกเมนูหนึ่ง ที่มักกินหลายหลาย โอ้ฮ้อนฮ้อน อื้อหือ ส่วงวับส่วงวับเลยอะเบิ่งปลาแซลมอนเป็นชิ้นเป็นชิ้นโอ้เหี่ยเสย อืม การกินร้อนๆแน่เนาะค่ะ เหงื่อก็สิแตกผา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 ก อืม ชื่นใจค่ะชื่นใจ อืม สุดยอดสุดยอด ฮ้อนพอกๆเลยค่ะ อืม อร่อย ได้ใจ อืม กินบ่ต้องยำค่ะ เพราะว่าอ่าต้มแบบเปื่อยเปื่อยเปื่อย ข้าวที่มาต้มนี่ก็คือ กินข้าวเหลือค่ะ ก็เลยมาต้มต่อ อืม จะจัดเอาสัตว์กวบอืม ได้กลิ่นของหอมของผักชีของใบไอ้ เซเลอรี่เด้อค่ะเซเลอรี่ก็คือคล้ายๆคืนทรายนั่นล่ะค่ะ เป็นคืนทรายฝรั่งใหญ่ เนื้อปลาแซลมอนแบบล้วนๆเลยค่ะ เพชรก็ใส่ปลาปลาเนื้อปลาแซลมอนแช่แข็งค่ะ แล้วมาละลายไว้คืนหนึ่ง ส่วนน้ำซุปในการต้ม เพชรใส่น้ำน้ำซุปกระดูกหมู เสร็จแล้วมาผสมกัน ต้มเข้าใส่น้ำซุปกระดูกหมูจั่งค่อยเอาปลาแซลมอนลงค่ะ จะได้รสชาติทั้งกระดูกหมูหวานๆตามด้วยปลาแซลมอน อืม อืม ฮ้อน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  ฟ้าวหลายหิวหลายเป่าบ่ได้ อืม มีแรงเด้อ ปกติบ่ได้กินข้าวเช้าค่ะ มื้อนี้ได้กินแล้ว เหงื่อเริ่มออกเลยค่ะ แต่วันธรรมดากินอาหารเช้าเป็นขนมปังค่ะ ทั้งเช้าทั้งเที่ยง อืม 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 เกลี้ยงตับค่ะ บ่อิ่มค่ะ จะไปจัดอีกถ้วยเด้อค่ะ อืม ชื่นใจ คลิปนี้เพชรก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าสาวอีสานพาทำพากิน จะเอาเมนูหยังมานำเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ